โอ้ มาเป็น มาเป็นตับเลยอ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยฮะขาดฮะ เอาดันเลยลูกพี่ ปื๊ด โอ้โห เป็นแผงฮะ เรียบร้อยฮะ ดันแล้วฮะอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บ เรียบร้อย โอ้โหดันอย่างนี้ ข้างหน้ามันก็จะลงเลยฮะ โอ้โห เอาฮะมาดูพี่เขาไปแล้วฮะ มาดูมาดูจะมีช็อตเด็ดให้เราเห็นหรือเปล่านะฮะ นี่ฮะไปคันเดียวเลยบึ๊บ ไม่ได้ฮะไม่ได้ฮะ มาลุ้นกันฮะคันนี้ เห็นจอด กดสเตอร์โอ้ยกด กดสเตย์ลง กดสเตย์ลงอย่างเยอะเลยอ่ะแต่ว่าไม่พ้นนะฮะดูดิ ดูประสบการณ์สเตย์เขาดิครับขาดแทบทุกเส้นแล้วฮะ คันนี้สายแบกจริงๆนะฮะ อ่า จะได้ไหม เดี๋ยวจะมียกล้อให้เห็นหรือเปล่า เข้าไม่ได้นะฮะ ฮึบ ฮึบไม่ได้ฮะ อู้ ดันแล้วฮะ ดูสเตย์แกขาดทุกเส้นแล้วนะฮะ ยังไงลูกพี่ ไม่ไปฮะถอยฮะ ไม่ได้ ฮึบ ไม่ได้ฮะ ดันดันหรือเปล่า ดันแล้วฮะ ไม่ได้ฮะ ทำไมพี่ ฮึบ ไม่ไปฮะ จังหวะยังไม่ได้ ฮึบ อืม ฮึบดันแล้วฮะ นี่ฮะใส่สูงก็ลำบากอย่างนี้นะฮะ มันไม่ยอมลงให้ฮะ เรียบร้อยฮะ ต้องกดสเตอร์ต้องกดสเตย์ลงอีกนะฮะ อืม คราวนี้ไม่ใส่นะฮะ พอแล้วฮะ น่าจะดันเลยฮะ โอ้โห มาลุ้นกันฮะมาลุ้นกันฮะคันนี้ ส่วนมากรถรถกล่องสูงๆอย่างนี้ใส่มานี่ใส่โคตรเยอะเลยนะฮะ อ่ะมาดูพี่แกหน่อยอ่ะแกพี่แกจะทำยังไงนะ โอ้รถคันอื่นจะมาบังแล้วเนี่ยไป มาแล้วไหลแล้วไหลแล้วไหลแล้ว ไหลแล้วฮะ โอ้ มาเป็น มาเป็นตับเลยอ่ะ ปึ๊บเรียบร้อยฮะขาดฮะ โอ้ โดนบังแล้ว นะฮะมาดูคันนี้ โหน่าจะลงเป็นแผงนะฮะดูแล้วโอ้โห อ้อยกล่องก็ไม่เหลือ นะฮะสเตย์ขาดไปแล้วครับหนึ่งเส้น โอ้โหใส่สูงจัดเลยอะ นี่ครับน่าจะเกินสามเมตรแปดสิบนะฮะ คันนี้ลำบากว้าวุ่นเลยฮะ <laughs> อ่ะมาลุ้นกันพี่เขาจะทำยังไงฮะ นะครับเก็บสเตย์แล้วเรียบร้อยครับ ขาด กินเวลาไปประมาณ สามนาทีฮะสี่นาทีแล้วฮะคันนี้ โอ้โห ก็จะลงหลายตันอยู่ฮะคันนี้ฮะ อ่ะ จะดันหรือเปล่าลูกพี่ อ่าฮะแตะเบรกแล้วฮะ ถอย ถอยแล้วฮะ ถอยถอยทำใหม่หรือเปล่า นะครับเข้าไม่ได้ฮะ คันนี้โอ้โหลำบากเลยฮะ คันนี้ก็ว้าวุ่นเลยฮะ <laughs> ถอยยาวเลยฮะคันนี้ เข้าไม่ได้ฮะดูดิมาเป็นแผงเลยฮะ เลี้ยวนะฮะ โอ้โห โอ้โห อือหือ เข้าไม่ได้ฮะคันนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปฮะว่าจะเข้าได้ไหม หรือเขาจะเข้าหรือเปล่าหรือเขาจะทำยังไงนะฮะ นี่ฮะเข้าไม่ได้ฮะ นะฮะเดี๋ยวดูพี่เขาจะไปไหนฮะ อู้ ถอยไปไหนฮะ น่าจะไปจัดใหม่หรือเปล่าฮะ ปึ๊บ รถคอกสูงๆอย่างนี้ใส่มานี่ได้ลุ้นทุกเที่ยวเลยฮะ ไปแล้วฮะ เข้าไม่ได้ฮะคันนี้ไปเป็นแผงเลยฮะ คราวนี้เหนื่อยเลยฮะคนขับ ไปแล้วไม่รู้จะได้มาหรือเปล่า เหมือนจะมีอะไร น่าจะเอาตูดเข้านะฮะดูแล้วดูทรงแล้วฮะ นั่นไงว่าแล้ว ลูกพี่เล่นท่ายากซะแล้วอ่ะ <laughs> นึกว่าจะออกไปแต่งใหม่ฮะ หน้าเข้าไม่ได้ครับตูดเข้าแทนนะฮะ มาแล้วเอา มาลุ้นคันนี้หน่อยนะฮะ ไต่มาสูงก็ลำบากหน่อยฮะ สามหกศูนย์ ครับล็อกลูกแล้วฮะ โอ้โหหน้าเข้าไม่ได้ถอยตูดเข้าแทนครับ นึกว่าพี่เขาจะไปแต่งใหม่นะดีนะผมไม่คัดก่อน <laughs> ไปแล้วฮะดัน ปึ๊บ โอ้โหลูกก็ไม่รอดครับ เข้าไม่ได้ฮะเข้าไม่ได้ ถอยก็เข้าไม่ได้ฮะ ลำบากว้าวุ่นเลยฮะทีนี้ โอ้หน้าก็เข้าไม่ได้ตูดก็เข้าไม่ได้อีกครับ เอาดันเลยลูกพี่ ปื๊ด โอ้โห เป็นแผงฮะ เรียบร้อยฮะ ดันแล้วฮะอึ๊บ อึ๊บ โอ้โห ปึ๊บ เรียบร้อย โอ้โหดันอย่างนี้ ข้างหน้ามันก็จะลงเลยฮะ โอ้โห โอ้โหดูดิ ดูฮะ แบบนี้โอ้โห เสียดายอ้อยแย่เลยฮะ ใส่มาก็ไม่ได้เอาไปนะ เขาเอาหมดนะฮะ ปึ๊บ โอ้โหกดแม่อีก กดแม่อีกฮะ โอ้โหเหนื่อยเลยฮะแบบนี้ฮะ ลงมาดูรถแล้วฮะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาไงดีป๋าพี่เสียถ้าแก <laughs> หา เอาต่อเหรอ โอ้โห ปึ๊บ โอ้โหไม่สะเทือนเลยฮะคานเนี่ยโอ้โหลงมาแล้วฮะ เหนื่อยเลยฮะแบบนี้ อืด อืด โอ้ไม่น่าได้ฮะดูแล้ว นี่ครับนี่อ้อยที่เขา ปาดลงนี่ฮะนี่ครับก็คีบ คีบขึ้นไปรถแล้วก็ไป <laughs> ใส่ ตรงรางอ้อยเหมือนเดิม เข้าไม่ได้ฮะเข้าได้แค่ลูกครับ แม่ยังเข้าไม่ได้เลยฮะหามาดูอ้อยลำหน่อยอ้อยสด เปิดโอ้โหอย่างเซียนอ่ะคันนี้ นะครับที่สามหกเรายังไม่ เข้าไม่ได้เลยฮะ โอ้โหอ้อยลงเยอะมาก โอ้ เข้าไม่ได้นะมั้งป๋าพี่เสียถ้าแก <laughs> ช็อตเด็ดเลยฮะคันนี้ โอ้โหดู ลงเยอะไหมไปดูดิ โอ้โห ประมาณสามตันได้นะฮะเนี่ยดูแล้วเนี่ยข้างบนอีกอยู่แม่อีกนะฮะ ไม่น่ารอดนะอันนี้ นี่ครับรถ อู่โชคเจริญ ไม่รู้เขาขนมาจากไหนนะฮะเนี่ย นี่ครับน่าจะมีอีกคันหนึ่งอยู่ไกลหน่อยครับ นะครับโชคเจริญเหมือนกันนะฮะ ไม่น่าได้ฮะ ดูแล้ว ติดแงกเลยฮะ โชเฟอร์เริ่มมีอารมณ์แล้วฮะเอามาลุ้นช่วยพี่เขาหน่อยฮะ โอ้มันดันต่อไม่ได้แล้วฮะ ไม่เอารถ นี่ครับออกแล้วฮะ เข้าไม่ได้ฮะ โอ้ลงเป็นแถบเลยฮะ โอ้ ไปแล้วฮะ ลำบากว้าวุ่นเลยฮะคราวนี้ โอ้โห ดูดิครับดูดิโอ้โห ลงหมดแล้วฮะ นะฮะดูพี่แกทำยังไงต่อฮะ เข้าไม่ได้ครับ เนี่ยฮะมาแดกเก็บเกี่ยวเรามาแล้ว เนี่ยครับโอ้โหไปล่วงตรงนู้นอีก โอ้โหไปล่วงตรงนู้นอีกครับ ดูดิ ไปลงฝั่งนู้นอีกนะฮะ นี่ลงตรงนี้อีกฮะยังเข้าไม่ได้นี่ นะครับให้รถไถดันออกก่อนฮะ
ประกาศ คิวเข้าชั่งรถหนักประเภทรถพ่วงรอบที่สามสิบแปด
โอ้โห
คิวที่เก้าเจ็ดถึงหนึ่งร้อยเข้าชั่งได้
สุดยอดแล้วฮะเมกาสามหกศูนย์คันนี้
คิวเข้าชั่งรถหนักประเภทรถพ่วงรอบที่สามสิบแปดคิวที่เก้าเจ็ดถึงหนึ่งร้อย
ลงเป็นแถบเลยฮะ
ค่ะ คิวเข้าชั่งประเภทรถขนถ่าย
แต่ต้องเอารถดันออกก่อนนะฮะ
คิวที่แปดเก้าถึงเก้าเก้าเข้าชั่งได้ค่ะคิวเข้าชั่งประเภทรถขนถ่าย รอบที่ยี่สิบแปดคิวที่แปดเก้าถึงเก้าเก้าเข้าชั่งได้ค่ะ
นี่ครับโอ้โหลงเยอะเลยครับเที่ยวนี้ น่าจะมีห้าหกตันนะฮะไปลงตรงนู้นอีกนะฮะนู่น นี่ครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วฮะเอานี้เอาหน้าเข้าฮะ อันนี้ครับดันเลยฮะอันนี้ดูแล้วดูทรงเลยแล้ว นี่ครับจะเข้ายังไงลูกพี่โอ้โห ผม ไม่รู้อ้อยมาจากลานไหนนะฮะเนี่ย โอ้โหมาเข้าตรงนี้อีกฮะ ดูฮะจะไปยังไง ดูครับโอ้โห ลูกพี่ใส่มาเยอะเกินอ่ะ ลงหมดเลยฮะ ห้าหกตันนี่ไม่อยู่แน่ๆฮะ เหนื่อยแล้วพี่เกียร์เหนื่อยแล้ว <laughs> เข้าไม่ได้ฮะ เห็นนะครับ ไม่ได้เลยฮะเข้าไม่ได้เลยฮะ โอ้โห นี่ครับ คนขับบอกใส่มาจากสารคามนะฮะเนี่ย อ้อยมาจากสารคามนะครับมามิตรผลกาฬสินธุ์เรา นี่ครับลงประมาณสี่ห้าตันแล้วฮะ เขาบอกว่า ถ้าอ้อยหายหักตันละสองพันฮะ อย่างนี้ก็ตายฮะรถเจ้าของรถเจ้าของรถเนี่ยเจ้าของคนขับเนี่ยตายนะฮะโดนหักเงินเนี่ยไม่ได้เงินเลยฮะ อ้อยลงไม่ได้น้อยๆเลยฮะ นี่ครับดันแล้วฮะ จะบอกว่าใส่ก็ใส่เกินบอกก็บอกไม่ได้นะฮะ นี่ฮะ โทษไม่ต้องโทษรถนะฮะโทษคนขึ้นนะฮะ โทษคนใส่อ้อยนะฮะ นี่ครับไปแล้วฮะยกล้อแล้วฮะ นี่ฮะโชเฟอร์บ่นเลยครับ โชเฟอร์มาบ่นให้ผมฟังเลยฮะเมื่อกี้แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะครับผม ไม่อยากจะถ่ายฮะเดี๋ยวจะหาว่าประจานกันนะฮะ นี่ครับคันนี้ก็เรียบร้อยฮะยกล้อฮะ นี่ฮะยกล้อฮะ โอ้โหคันนี้ไปได้แล้วฮะใช้เวลาสิบห้านาที